สำหรับชาวราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีแนวโน้มที่ดีในหลายด้าน ดังนี้ การงานคุณอาจต้องรับผิดชอบงานมากขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร หรือการได้รับมอบหมายงานเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่ง หรือการยอมรับจากผู้บริหาร การเงิน มีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการปิดหนี้สิน หรือการขายทรัพย์สินขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กน้อยเล็กน้อยที่ช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงิน ความรักสำหรับคนโสด เสน่ห์ของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษในเดือนนี้ มีโอกาสพบคนที่น่าสนใจผ่านการทำงาน หรือการแนะนำจากเพื่อนฝูง ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ควรระวังปัญหาด้านการเงินที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ควรเปิดใจพูดคุยและจัดการปัญหาร่วมกัน สุขภาพ ควรใส่ใจเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ และระวังปัญหาที่อาจเกิดจากความเครียดหรือการทำงานหนักเกินไป อาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกาย ควรหาวิธีผ่อนคลายและหาเวลาพักผ่อนอย่างเหมาะสม โดยรวมแล้วเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่